ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง สั่งเปลี่ยนสคริปต์สาวน้อยลำเพลินโชว์ด่วนอ้าวแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยาผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เป็นจังไดพ่อใหญ่ผาน
ครับเสาร์วันที่ 23 ตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะมาบอกมาจากเกี่ยวกับประเด็นของหมอลองหมอลำมีหยังเคลื่อนไหวแน่เป็นประเด็นให้เว้าฮอดเว้าถึงพี่น้องเกี่ยวกับประเด็นกรณีของการเปลี่ยนสคริปต์
ค่ะ ค่ะ
ของสาวน้อยรำเพลินโชว์ซึ่งตอนแรกบอสโจก็ได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเฮากับบ่ฮู้คือกันว่าเป็นวงไหนวงหนึ่งหรือว่าวงสอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วไผเป็นผู้เปลี่ยน
ค่ะ
เพราะว่าตามที่บอสโจมาโพสต์เมื่อก่อนนี่รู้สึกว่าสีดูเดือดคือกันพี่น้องว่ามีการเปลี่ยนสคริปต์แต่ไม่รายงานผู้บริหาร
อืม ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนั้นก็ผ่านไปแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าล่าสุดนี่บอสโจได้ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้ว่าจังใดแน่
ค่ะ เกี่ยวกับสคริปต์แม่นบ่
แมน
ล่าสุดพี่น้องบอสโจได้ออกมาโพสต์ช่วงกลางดึกเนาะบ่ว่าสิเป็นการประชุมนี่ล่ะศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ยังได้มีการออกมาโพสต์ให้ FC แฟนคลับได้รับรู้รับทราบกันพี่น้อง
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพิ่นว่าสคริปต์สาวน้อยลำเพลินโชว์โจยมนินกับเฮียหน่อยบ่ปล่อยให้ผิดหวังดอกนะโล่งโตเพิ่นว่า
อืม
บอกเลยฟาดฟาดฟาดเริ่มงานหน้าพรุ่งนี้ยึดสิ่งดีไว้นำสิ่งใหม่ดีๆ มาเสริมเพิ่นว่า
ครับ
บอกเลยสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง DNA สะเดิดว่าสั่น
ครับผม
อ้าวแล้วก็มีการโพสต์รูปเนาะเป็นการประชุมนี่ละทีมผู้บริหารบ่ว่าสิเป็นพระเอกท็อปธนาชัยบ่ผู้จัดการมาเดี่ยวแสนรักครูปอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนก็สิว่าเป็นหยังจังมีการเปลี่ยนสคริปต์พี่น้อง
อืม
ล่าสุดบอสโจบ่เห็นให้ FC แฟนคลับสงสัยโดนเป็นหยังจังเปลี่ยนสคริปต์พี่น้องสิบ่ให้ผมปรับสคริปต์ได้จังใดเพิ่นว่า
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงคอนเสิร์ตเล่นทั้งคืนรวมแค่ 26 เพลง
อืม
ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์ช่วงคอนเสิร์ตเล่น 40 เพลงพะนะเพิ่นว่า มันโหดไปเยอะไป ตอนนี้จบแล้วนะ ปรับแล้วถูกใจไผแน่บ่ถูกใจผู้ใดแน่อาจสิมีบ้างเพิ่นว่า
อืม
แต่ภาพรวมของวงบ่มีออมบอกเลยแสบคัก เริ่มพรุ่งนี้และกรุงเทพเจอกันเพิ่นว่า จบนะ เรื่องการปรับสคริปต์รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ว่าสั่น
แม่น
อ้าวเรียกว่าเป็นจังไดก่อนหน้านี้คือจังพญคำผานว่าสำหรับการปรับสคริปต์โดยที่ผู้บริหารเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่รับรู้นำจังซี่แหมมีการปรับจนเกิดการอาการแบบว่าจังไดล่ะสรวนว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
ถ้าสิเว้าไปแล้วการปรับสคริปต์เนาะพญคำผานเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของวงการหมอร้องหมอลำบ่เฮาสิเห็นว่าการไปแสดงแต่ละพื้นที่กรุงเทพสคริปต์เพิ่นอาจสิเป็นอีกแบบนึงอาจสิเน้นเพลงเน้นเต้ยจังซี่แหมแต่ว่าพ้องแต่ออกมาทางจังหวัดอีพ่ออีแม่อาจสิชื่นชอบการฟังลำก็อาจสิมีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ไปแน่ผู้บริหารเพิ่นก็
อืม
ถือว่าบริหารวงมาโดนแล้วรู้ว่าจุดไหนดี
อืม
จุดไหนต้องปรับ จุดใดต้องแก้
อืม
แม่นบ่จุดใดดีต้องคงไว้ จุดใดบ่ดีก็ต้องปรับเปลี่ยน
อืม
ผู้บริหารเพิ่นเบิ่งมาจากอีหยังสะสมประสบการณ์แม่นบ่ร่วมระยะเวลาหลายปีแล้ว แล้วก็เบิ่งจาก FC แฟนคลับนี่ล่ะ FC แฟนคลับชื่นชอบหม่องใด
อืม
จุดใดอ่อนจุดใดแข็ง FC แฟนคลับต้องการอีหยังแต่ละพื้นที่บ่คือกัน
แม่น แล้วก็เปลี่ยนเพื่อความบ่ซ้ำซาก
ค่ะ อืม
สิเห็นว่าแต่ละวงมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆนั่นล่ะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งแน่2
ค่ะ
อาทิตย์แน่หรือว่าเดือนหนึ่งแน่
อืม ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม
แล้วก็บ่ว่าสิเป็นเพลงจังซี่พอมีเพลงใหม่ออกมาเป็นกระแสนักร้องก็สินำไปแกะแล้วก็
ค่ะ อืม
มีการเปลี่ยนสคริปต์ก็คือเปลี่ยนเพลงใหม่ขึ้นมาเสียบเพลงใหม่ขึ้นมาแทนเพลงเก่าแล้วก็บ่ว่าสิเป็นตลกแม่นบ่
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ตลกบางวงก็สิมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเด้ เพื่อความไม่จำเจซ้ำซากอืม
อืม ถ้าเปรียบไปแล้วเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ
อืม
การฟังลำของแต่ละพื้นที่ก็เปรียบไปคือจั่งอาหารนี่ล่ะ
อืม
ภาคเหนือเพิ่นสิกินอีกรสชาติหนึ่ง
อืม
ภาคอีสานก็สิออกรสชาติหนึ่ง ภาคกลางก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง คือว่าแล้วแต่ภูมิภาคว่าซั่นเถาะ
อืม แล้วก็ถือใจมันกับบ่ถือใจเบิดทุกคน
แล้วก็ แม่นค่ะ
ผู้เฒ่าก็มักฟังลำ
อา
ผู้บ่าวก็มักเต้ย
แม่นบ่
โดยเฉพาะขี้เหล้าเนี่ยโอ้ยบ่ต้องลำบ่ต้องโศกเต้ยอย่างเดียวฉะนั้นแล้วก็คือเอาที่มันเหมาะสมนั่นล่ะคิดว่า
แนวใด ค่ะ อืม
ผู้บริหารว่าดีก็ดีนำส่วนไผสิมักบ่มักอันนั้นก็ต้องไปว่ากันที่หลัง
ค่ะ อืม
เนาะเอากับ
ค่ะ
ถือว่าเมื่อคืนนี่มีการประชุมนัดแนะกัน บอสโจอาจสิว่าจังไดล่ะเพิ่นก็ไปกับวงหนึ่งตลอด
อืม
ส่วนทางลำเพลินโชคก็สิเป็นทางเฮียน้อย
ค่ะ
แล้วก็มีบางครั้งอาเสียนซอนุชไปดูแลนำแต่ว่าหลักๆก็เป็นพี่มะเดี่ยว
ค่ะ
อืม
สิเป็นผู้จัดการมะเดี่ยวแสนรักแม่นบ่ช่วงนี้ไปดูแลทางวงสองเนาะแล้วก็พระเอกท็อปธนาชัยถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่เลยสำหรับพระเอกท็อปธนาชัยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม พี่ใหญ่ แม่ ประสบการณ์สูงเพิ่นก็สิฮู้
ประสบการณ์หลายอ้าว
อันนั้นอันนี้ซอยกันเบิ่งนั่นล่ะที่จริงแล้วก็ได้
ความสามารถของเพิ่นหลายสำหรับพระเอกท็อปธนาชัยแม่นบ่
แม่น เพื่อคุณภาพให้กับ FC แฟนคลับได้รับชมกันศิลปินมีหยังใหม่ๆก็บ่ต้องเก็บไว้เสนอผู้บริหารไปเลยเอาจังซั่นบ่พอเอาจังซี่บ่จังซี่นะคือตลกเอ้ยจังซี่
ค่ะ อืม ค่ะ
บางครั้งตลกใหม่มากขึ้นใหม่เปลี่ยนดูๆก็บ่แม่นว่าสิดีเด้ เพราะว่าหยังบางครั้ง ผู้เฒ่าเด็กน้อยอาจสิบ่กล้าเล่น
อืม
เพราะว่าหยังบางครั้งตลกมันมีคำที่ว่าทะลึ่งนะ
อืม
ก็เลยบางครั้งอาจสิบ่กล้าเล่นเฮาต้องพูดคุยกันเด้เล่นเลิศโดจังซี่แหม
อืม
เล่นโลดบ่ต้องอันนี้เฮาปล่อยไว้ซื่อนี่บนเวทีถือว่าเป็นการแสดง
อืม
ลงมาจากเวทีก็เป็นพ่อเป็นลูกคือเก่า
อืมก็เอาพอเหมาะพอควรเนาะพี่น้องเนาะซึ่งหลังจากที่
เนาะ แมน
FC แฟนคลับเห็นโพสต์นี้ของผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โห เรียกว่าส่งกำลังใจกันรัวๆเลยเพียงคำผาน
ครับ
มีบางโพสต์เนาะของบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเว้าถึงพระเอกท็อปธนาชัยว่าจังซี่
อืม
นักฟุตบอลสิเก่งขนาดใดถ้าบ่มีคนร่วมวางแผนที่ควบคุมหรือโค้ชก็บ่มีทางชนะหน้าเวทีศิลปินสิดีสิเด่นสิดังได้ ต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังที่ดีคอยกำกับและกะวางงานที่ดีที่ผ่านมาล้วนเป็นบทพิสูจน์ให้คนคนนี้อีกคนที่ผมขอชื่นชมและกะชื่นชอบท็อปธนาชัยผมมั่นใจว่าเขาน่าสินำพาวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นที่รู้จักและกะโด่งดังเป็นหมอลำเบอร์ต้นๆในเมืองไทยว่าซั่นอันนี้บ่เกี่ยวกับการปรับสคริปต์เด้อพี่น้องแต่ว่าเอามาเว้าสู่
แม่น
FC แฟนคลับ ได้รู้จักพระเอกท็อปธนาชัย
แล้วก็บทบาทเขาเป็นหลายเกินโต
แม่นค่ะ
นอกจากสิเป็นพระเอกแล้ว สิเห็นได้ว่าจังประชุมเมื่อคืนนี้
ค่ะ
บอสโจก็เอานี่ละพระเอกท็อปธนาชัย
อืม
นั่งร่วมประชุมน้ำกันถือว่าเป็น
ค่ะ
สิวางได้ล่ะ หนึ่งในทีมผู้บริหารจัดการซะไปเนาะ
อืม
ซอยกันเบิ้งซอยกันสอดส่อง
ค่ะ
บางครั้งผู้บริหารอาจสิบ่ฮู้ปัญหา ซ้ำศิลปินแต่ว่าศิลปินก็ตัดสินใจบ่ได้ซ้ำผู้บริหารแต่ว่าถ้ามีศิลปินมาร่วมกัน
ค่ะ อืม
หมายถึงว่าพูดคุยกัน
ค่ะ
เฮาก็สิฮู้ปัญหาว่าอันนี้มันเกิดจากตรงนี้อันนี้มันเป็นหยังจังสันจังซี่ดีแล้วถือว่าการจัดการถูกต้องคอยว่าเด้มีหยังก็พูดคุยกันเนาะ
อืม อ่ะ จังสันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจสำหรับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อแรกนี่สำหรับชาว อำเภอศรีรัตนะบอกให้คำผาน
ครับผม
จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องสิได้เห็นสคริปต์ใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นงานแรกว่าสันเถาะหลังจากที่มีการเปลี่ยนสคริปต์เนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อแรกนี่เพิ่นทำการแสดงอยู่ที่อำเภอศรีรัตนะพี่น้องตำบลศรีแก้วอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษว่าสันเถาะ
แม่น
พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษกะไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อแรกนี่เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่ วังเขียวจังหวัดชัยภูมิพี่น้องโอ้โห
แม่น เอา นั่นล่ะ
ค่ะ
กะสิว่าจังไดล่ะสิเห็นได้ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนใหญ่คิวการคิวงานยังอยู่ทางภาคกลางเป็นหลัก
ค่ะ
ทางอีสานยังหน่อยอยู่ก็เลย
ค่ะ
ประกาศฮัลโหลปูข่าวไปถึงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานวัดว่าอารามใดที่เป็นบุญเป็นงานว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
ถ้ายังบ่ทันได้มีหมอลำบ่ทันได้จ้างวงใดอยากให้ลองพิจารณาสาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพญผานการันตีคือ มวลแท้
เสดิร์ดว่าซั่นเถาะ
เสด็จแล้วก็ล่ำเรืองกับว่าบ่ธรรมดาคือว่าได้ทั้งวัยรุ่นได้ทั้งผู้เฒ่า
บ่ธรรมดา ค่ะ
ระบบเครื่องเสียงสุดยอด เสียงดีจังสี่เลยแสงสีเสียงของมันไม่เบิดพร้อมเด้
ค่ะ อืม
ไม่เบิด แล้ว ศิลปินตอนนี้ว่ากันว่ามีตั้งแต่โตท็อปๆอยู่หันฮอตดี้ทวีศักดิ์แม่นบ่
อืม
ก้อยชาลินี
พี่ท็อปธนาชัยค่ะ
ท็อปธนาชัย ละกะ
มิวรัชดาพร
บ่เว้าถึงบ่ได้เลยแม่นน้องหมิวตอนนี้ยัก
มิวรัชดาพร
ยักว่านเถาะ
ค่ะ
ลองเมืองอยากให้มาทางอีสานหลายๆ เพราะว่าสิได้เว้าปากต่อปาก
อืม
มวนเด้วงนั้นจ้างวงนี้ได้จังซี่แม่ น้องพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ